เพลงประจำ ฟาร์มเพื่อนนกเลย ร้องทุกตัวนะครับเพลงนี้ ตัวไหนไม่มีเพลงนี้ไม่ใช่นก ที่นี่ครับ เช้าวันอาทิตย์ครับ ยังไม่ได้ทำอะไรครับเพิ่งตื่น ครับเดี๋ยวเช้านี้จะสำรวจ ลูกนก ชุดห้าสิบนะครับเพราะว่า ถึงกำหนดการที่เขาจะเป็นตัว วันนี้สองคู่ บรรยากาศตอนเช้านะครับ คอกนี้ ลูกห้าสิบนะครับ ก็ไข่สามเป็นสามตัวเลยครับเพิ่งเป็นตัว นะครับเช้านี้ตัวที่สามนะครับเขาออก สามตัวเลยนะครับกำลังเล็กๆอยู่เลย พ่อแม่กำลังช่วยกันป้อนนะครับ ส่วนคอกนี้ ก็ลูกห้าสิบเหมือนกัน นะครับไข่สองฟองก็เป็นสองฟอง นะครับ เอ่อสองคู่นี้ก็ห้าตัว นะครับพ่อแม่ก็กำลัง ป้อน น่ารักดีนะครับก็เพิ่งเป็นตัวเหมือนกัน พร้อมกันเพราะไข่พร้อมกัน นะครับ ก็ยังมีลูก ห้าสิบ กกไข่อยู่อีก สองฟองแล้วก็ เจ็ดห้าอีกสองฟอง